สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะ วันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมมาดูผลผลิตของโบนะคะ รอบแรกอ่าเป็นรอบทดลองนะคะ ของต้นมะเขือเทศที่โบปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะคะ ก็คือโบปลูกใส่กล่องกุ้งนะคะอ่าตอนนี้ก็เขาก็มีอายุ เก้าสิบ วันแล้วนะคะ ก็เพิ่งที่จะมีผลที่สุกนะคะ ก็คือรอมานานมากที่แรกก็นึกว่าเขาจะไม่รอดแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีลักษณะที่จะรากเน่านะคะ รากเขาจะเป็นรากเน่าก็คือเป็นอาการที่เปื่อยยุ่ยออกไปเลยนะคะ <laughs> อันนี้อยากยืนอยู่ใกล้ๆต้นมะเขือเทศนะคะ ก็เลยต้องมาอยู่แถวๆนี้ อ่า อันนี้นะคะก็เป็น ถ้าใครอยากลองปลูกเล่นๆนะคะ แบบนี้ก็ก็น่าสนใจนะคะ แต่ว่าถ้าจะปลูกเป็นอ่าเพื่อจำหน่ายนะคะ ก็ไม่แนะนำดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาได้เติมปุ๋ยบ่อยมากนะคะ แล้วก็เติมน้ำกับปุ๋ยบ่อยมากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นอ่า เขาเป็นทรงต้นแล้วก็ต้องมีผลออกนะคะ รากเขาก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่เหมือนกับผักสลัดของเรา เราเติมปุ๋ยครั้งเดียวหรือสองครั้งเราก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตแล้วเขาเพราะว่าเขามีอ่า ระยะการปลูกที่สั้นนะ ส่วนอ่ามะเขือเทศของเราก็ ยาวนานพอสมควรนะคะ เก้าสิบ วัน หรือว่าหลายท่านอาจจะปลูกแล้วก็ได้เก็บผลผลิตได้เร็วกว่านี้นะคะ แต่ว่าโบก็คือเพิ่งปลูกลองปลูกครั้งแรกนะคะ ก็ตามมีตามเกิดไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดแต่วันนี้ก็คือเขารอดแล้วนะคะ มีอายุ เก้าสิบ วันแล้วก็ให้ผลผลิตของเราได้ดีมากนะคะ ก็คือดกมากๆเลยนะคะ อันนี้โบใช้ปุ๋ยของเอ่อปุ๋ยที่ปลูกผักสลัดปกตินะคะ โบไม่ได้ใช้สูตรอ่าสำหรับ พืช ผลนะคะ พืชที่อ่า ผลผลิตเป็นลูกแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าอ่าใช้ปุ๋ยที่ เขาเรียกว่าอะไร สำหรับพืชที่เป็นผลนะคะ น่า น่า น่าจะออกลูกดีกว่านี้ แล้วก็น่าจะเร็วกว่านี้นะคะ เหมือนกับพวกที่อ่า อ่า คนเขาเรียกอะไร ที่ใช้ปลูกพวกเมลอนพวกแตงโมนะคะ ใช้พวกนั้นสูตรนั้นน่าจะลูกดกกว่านี้นะคะ อ่าสำหรับการปลูกนะคะ โบก็ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอไว้ให้คุณผู้ชมดูอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มดูกันเลยค่ะ ว่าโบปลูกแล้วก็มีวิธีการดูแลเขาอย่างไรบ้างนะคะ อาจจะมีผิดมีถูกนะคะ เพราะว่าเป็นการทดลองปลูกครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวโบจะให้ดูผลเขาใกล้ๆนะคะ แล้วเราก็ไปดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ สำหรับต้นของเขานะคะ อันนี้โบปลูกอยู่สี่ต้นนะคะ ตรงนี้ ลอดลอดสีต้นนะคะ แล้วก็มีทรงต้นที่ยาวมากๆโบก็ได้ทำไม้ นะคะค้ำเขาไว้เพราะว่า เขา ต้นอ่อนนะคะอันนี้โบไม่คิดว่าเขาจะสูงขนาดนี้นะคะโบเลยเอาวางไว้ข้างบนนะคะแต่เขาก็มีลักษณะที่สูงมากนะคะต้นนี้ยังไม่สุกนะคะต้นนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่แต่ว่าเขามีลักษณะที่อ่า ก้นของเขาเป็น แบบนี้ค่ะ แต่ไม่เน่านะคะเป็นแข็งๆนะคะ ดกมากๆเลยนะคะ สองต้นนี้ก็คือโบปลูกโบมัดใส่กับไม้ไปเลยนะคะแต่นี้ก็เหมือนกันมัดใส่กับไม้ไปเลย นี่ ดกมากๆนะคะ ส่วนรากของเขานะคะ เขาก็จะมีลักษณะที่จะ เป็นเป็นรากเน่านะคะเพราะว่าช่วงหนึ่งก็คือ อ่าที่โบอัปเดตมาเรื่อยๆก็คือฝนพายุหนักมากๆเลยค่ะน้ำไม่มีแดดไม่มีอะไรเลยนะคะ น้ำในกล่องเขาก็เลยเน่านะคะเพราะว่าเขาไม่ได้รับแสงแดดเลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะตรงนั้นหรือเปล่านะคะแต่ว่าพอมีแดดนะคะเขาก็เริ่มที่จะ เกิดรากใหม่ขึ้นมานะคะแบบนี้เขาก็เลยยังสดชื่นอยู่นะคะ อันนี้โบก็เวลาเติมนะคะน้ำโบก็ไม่ได้เติมจนเต็มนะเติมแค่ประมาณอ่าสองข้อนิ้วมือแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเติมจนเต็มเขาก็อาจจะ อันนั้นได้ สลบสลายแล้วก็จากเราไปในที่สุดนะคะ นี่ผักข้างบ้านของเรานะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ อันดับแรกแล้วก็จะเริ่มเพาะเมล็ดกันเลยนะคะให้คุณผู้ชมเตรียม กล่องพลาสติกนะคะแล้วก็เมล็ดของเราเนี่ยค่ะเมล็ดมะเขือเทศของเราจะมีลักษณะเป็นสีม่วงเฉยๆนะคะปกติเขาเป็นสีนวลๆขาวๆนะคะแต่ทีนี้น่าจะเป็นสารเคลือบป้องกันให้เขา ไม่ เป็นเมล็ดฝ่อนะคะแล้วก็ให้เตรียมกระดาษทิชชู่แล้วก็ พรมน้ำให้เรียบร้อยนะคะพรมน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะแต่ว่าเราจะไม่ทำให้เขา เปียกจนมีน้ำหยดออกมาเลยนะคะ อาโบจะเพาะแบบเหมือนผัก สลัดทั่วไปเลยนะคะก็คือโบทดลองดูนะคะว่าเขาจะงอกหรือเปล่านะคะก็คือปลูกครั้งแรกไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงที่แรกว่าจะนำลงฟองน้ำเลยนะคะแต่ว่ากลัวเมล็ดเขาไม่งอกก็เลยนำมาเพาะใส่กล่องก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ปิดอ่า กระดาษทิชชู่อีกชั้นหนึ่งลงไปนะคะแล้วก็พรมน้ำอีกรอบนะคะแล้ว อ่า ปิดฝากล่องแล้วก็นำไปวางไว้ในที่มืดนะคะเป็นเวลาสองคืนนะคะตัวนี้เราจะนำเข้าตู้เย็นหรือไม่นำเข้าตู้เย็นก็ได้นะคะในในในส่วนตรงนี้โบไม่ได้นำเข้าตู้เย็นนะคะโบวางไว้แล้วก็ใช้ถังหรืออะไรที่ดำสนิทเลยปิดเขาไว้นะคะเพื่อเร่งเขาให้มีรากงอกออกมานะคะ หลังจากเราบ่มเมล็ดครบสองคืนแล้วคะ เราก็จะมาเปิดดูว่ารากเขาจะงอกหรือเปล่านะคะ พอเราเปิดดูนะคะ รากเขาก็จะมีอ่างอกออกมานะคะ แล้วสีขาวๆนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะในกล้องนะคะ แล้วก็เตรียมฟองน้ำนะคะ ที่เราจะใช้ในการเพาะเมล็ดของเรานะคะ โบก็ได้ทำ อ่าให้ฟองน้ำชุ่มๆแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้เหล็กคีบของเรานะคะ หนีบเมล็ดขึ้นมา แล้วก็ใช้เหล็กคีบอีกอันนึงนะคะ อ่าแหวกฟองน้ำแล้วก็นำรากเขาปักลงไปในฟองน้ำนะคะ โบจะเพาะเผื่อไว้นะคะ เผื่อเขา อ่ามีต้นใดต้นหนึ่งนะคะ ที่ไปกับเราไม่รอดนะคะ ก็เพาะเผื่อไว้เฉยๆนะคะ พอเรานำเมล็ดลงฟองน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเขาไป อ่าวางรับแสงนะคะ ที่ที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะ ไม่ให้อยู่ในที่ร่มนะคะ ไม่ให้อยู่ในที่มืดนะคะ เพราะว่าต้นเขาจะได้แข็งแรงไวๆนะคะ พอต้นกล้าของเรานะคะ เริ่มมีใบสีเขียวๆออกมานะคะ สองถึงสาม ใบนะคะ เราก็จะเริ่มอนุบาลแล้วก็ให้ปุ๋ยเขานะคะ ต้นกล้าที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะคะ เป็นต้นกล้าอายุ แปด วันนะคะ ที่โบจะ เติมปุ๋ยให้เขาในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นการอนุบาลนะคะ ให้เขา เริ่ม สร้างใบและลำต้นของเขาขึ้นมานะคะ โดยที่โบจะผสมปุ๋ยให้เขานะคะ ในปริมาณ ห้าซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ก็คือปุ๋ย A ห้าซีซี แล้วก็ปุ๋ย B ห้าซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ตัวนี้โบจะใช้ช้อนโต๊ะนะคะ ในการตวงนะคะ ก็คือ หนึ่งช้อนโต๊ะมีปริมาณอยู่ สิบซีซี หรือ สิบมิลลิลิตรนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีไซลิงก็สามารถที่จะใช้ช้อนลงไปได้นะคะใช้ช้อนนะคะ แทนไซลิงได้นะคะ เพราะว่าโบตวงให้คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราเตรียมปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเทน้ำในถาดออกนะคะ อันนี้โบก็เพาะกับเพื่อนๆของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักชีผัก กะหล่ำผักอะไรต่างๆนะคะ ก็คือรวมกันเลยเพราะว่าโบปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ ก็คือเทน้ำเปล่าออกให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้รับปุ๋ยไปเต็มๆเลยนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆเทลงไปนะคะ อย่าให้น้ำปุ๋ยนั้นราดหน้าฟองน้ำนะคะ เพราะว่าเราจะได้ลดการเกิดตะไคร่น้ำได้นะคะ อ่าถ้า เขามีลักษณะเป็นรอยๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมขยำขยำอ่า ให้ฟองน้ำอิ่มน้ำนะคะ อย่าปล่อยให้เขาลอย หลังจากที่เรา อนุบาล ต้นกล้ามะเขือเทศของเราในถาดเพาะนะคะ ตัวนี้ก็มีอายุ สิบเจ็ดสิบแปด วันแล้วนะคะ โบก็ได้ย้ายเขาขึ้นมาไว้ในกล่องอนุบาลนะคะ เพราะว่าเขามีลำต้นที่ สูงแล้วนะคะ ต้นเขาเริ่มจะโคลงเคงโบเลยนำเขามาไว้ในถ้วยปลูกแล้วนะคะ แต่ในส่วนนี้โบไม่ได้ทำให้ดูแต่ว่าน้ำในกล่องแล้วก็ปุ๋ยนะคะ ที่ผสมกันก็อัตราส่วนเท่าเดิมนะคะก็คือ
ตอนนี้ต้นกล้า
ห้า ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ
มะเขือเทศของเรานะคะ ก็อายุ สามสิบห้า วันแล้วนะคะ เขาเริ่มทรงตัวเองไม่อยู่แล้วโบจะย้ายเขาไปอีกกล่องปลูกอีกกล่องปลูกหนึ่งนะคะ ที่โบได้เตรียมไว้แล้วนะคะทั้งสี่ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายเขาลงไปกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นกล่องที่จะ ย้ายมะเขือเทศลงปลูกนะคะ โบได้ทำเสา ค้ำไว้นะคะ เพื่อที่จะผูกต้นมะเขือเทศใส่กับเสาสองเสานี้นะคะ ตอนนี้น้ำโบก็ได้เตรียมไว้แล้ว เหลือใส่ปุ๋ยนะคะ ตอนนี้ ยี่สิบ ลิตรนะคะ เดี๋ยววันนี้โบจะ ให้ปุ๋ยเขา ห้าซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ เพราะว่าเขา เริ่มที่จะ เพื่อที่จะเตรียมให้เขาได้ออกดอกนะคะ ให้เขาได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่นะคะ โอเค
ในส่วนของการผสมปุ๋ยของเรานะคะ ก็จะมีปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B นะคะ แล้วก็เตรียมน้ำในกล่องนะคะ โบใช้เป็นกล่องกุ้งนะคะ เติมน้ำเข้าไปปริมาณ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ในการปลูก แล้วก็อัตราส่วนของปุ๋ยที่ใช้นะคะ ก็คือ ห้า ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ อุปกรณ์ที่โบใช้ตัวในวันนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นช้อนโต๊ะนะคะ ก็คือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะเท่ากับสิบ ซีซี นะคะ ถ้าใครไม่มีไซลิงนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ช้อนเหมือนโบก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็คือเติมปุ๋ย A ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมคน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 ให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่อยเติมปุ๋ย B ลงไปนะคะ แล้วก็คนคนคนอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่า พอทำทั้งสองอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นำฝากล่องนะคะ มาปิดนะคะ เพื่อที่จะเตรียมต้นกล้าของเรานะคะ ลงไปในกล่องปลูกนะคะ โดย อ่าเราจะค่อยๆหย่อนรากของต้นกล้าของเราลงไปนะคะ พยายามอย่าให้รากของเขานะคะ ค้างอยู่บน อ่าฝากล่องโฟมนะคะ เพราะว่ารากเขาจะแห้งและไม่ทำให้เขาไม่โตนะคะ แล้วก็โตช้าด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะโบก็จะใช้เชือกนะคะ มัดต้นกล้ามะเขือเทศของเรานะคะไว้กับเสา
วันนี้ก็มาอัปเดตต้นมะเขือเทศของเรานะคะคุณผู้ชม
ที่โบได้ทำไว้ก่อนนะคะ เพื่อว่าให้ต้นเขาไม่โคลงเคลงนะคะ
วันนี้เขาก็มีอายุ สี่สิบเก้า วันแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเขาโตช้าหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เพิ่งเคยปลูกแบบไฮโดรโปนิกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ อันนี้เขาก็จะมีเฉาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาโดนแดด เต็มเลยนะคะ นี่เราจะมาดูนะคะ เขาเริ่มมีแบบ มีดอกมีเกสรหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ นี่ เขาก็ต้นยาวขึ้นมานะคะโบก็พยายามที่จะมัดต้นพยุงเขาไว้ตอนนี้เป็นสามที่แล้วนะสามระยะแล้วที่ที่ได้ปลูกเขานะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีดอกมีเกสรแล้วหรือว่าหรือว่าเขาจะเป็นลูกแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเขาอีกครั้งนะคะ อัปเดตต้นมะเขือเทศ ไฮโดรของเรานะคะวันนี้ก็อายุหกสิบวันแล้วนะคะ สูงแบบมากๆแล้วยังมีดอกนะคะมีดอกแล้ว ดอกบานแล้ว เติมปุ๋ยไป เติมปุ๋ยกับน้ำไปสองสามครั้งแล้วนะคะเพราะว่า เออเป็นพืชที่กินผลนะคะเขาก็จะ รากเยอะแล้วเขาเป็นต้นแบบต้นใหญ่นะคะเขารากเยอะก็เลยกินน้ำเยอะ นะคะ อัปเดตต้นมะเขือเทศนะคะอายุเจ็ดสิบเจ็ดวันแล้วนะคะ อันนี้ก็เมื่อวานมีฝนตกแล้ววันนี้วันนี้มีแดดออกเขาก็เลยมีลักษณะที่จะเหี่ยวหน่อยนะคะแล้วก็มีน้ำ ฝนนะคะตกลงไปในกล่องด้วยแล้วทีนี้ เขาอาจจะมีอาการน็อกน้ำนะคะก็เลยมีลักษณะใบที่จะเหี่ยวเดี๋ยวโบจะ เอาน้ำออกสักให้เหลือสักครึ่งกล่องนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะสดชื่นขึ้นไหมนะคะ อันนี้ก็ยังไม่สุกเลยแต่ว่าเขามีลักษณะเป็น ก้นแม่ไหม้แบบนี้นะคะลูกของเขาเป็นก้นแบบเหี่ยวๆเดี๋ยวเด็ดลองมาดู เป็นหลายรูปเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเด็ดลอง ว่าเขาเป็นอะไร อืม ลักษณะเหี่ยวๆไม่ไหม้นะคะ โอเคเดี๋ยวโบจะตักน้ำออกให้เหลือสักครึ่งกล่องนะคะมาดูว่าเขาจะมี ลักษณะที่สดชื่นขึ้นหรือเปล่า นี่นะคะก็เป็นผลผลิตมะเขือเทศ ของเรานะคะที่โบได้ทดลองปลูกนะคะมีลักษณะต้นเป็นแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ เขามีลักษณะเป็นแบบอยู่ก้นเขาเป็นแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเหมือนกันนะคะเป็น เป็นเป็นบางลูกนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นทั้งหมดนะคะ โบปลูกใส่กล่อง กุ้งนะคะใช้ปริมาณปุ๋ยก็คือห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะเขาก็จะมีผลผลิตที่ช้าหน่อยนะคะเพราะว่า อาจจะเป็นที่ปุ๋ยที่เราไม่ได้ใช้สูตรอ่า เขาเรียกว่าอะไรสูตรที่สำหรับ อ่าผักผลไม้ที่เป็นผลนะคะก็เลยจะมีลักษณะที่ช้าหน่อยนะคะเพราะว่าโบใช้เป็นปุ๋ยที่สำหรับปลูกผักสลัดนะคะ ซึ่งเขามีอาการอยากจะเป็นรากเน่านะคะช่วงที่ฝนเยอะๆ เป็นรากเน่าเปื่อยยุ่ยนะคะ ที่แรกก็ นึกว่าเขาจะไม่รอดแล้ว แต่เขาก็รอดมาได้นะคะ รากสีขาวๆที่คุณผู้ชมเห็นก็คือเป็นรากที่เขาเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ว่า ถ้าใครอยากลองปลูกนะคะโบก็ทำวิธีปลูกไว้อยู่นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะ ดูได้เลยนะคะ แต่ว่า ถ้าจะทำแบบปลูกขายหรืออะไรอย่างนี้โบไม่แนะนำดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาได้ผลผลิตช้าแล้วก็ ใช้ต้นทุนของปุ๋ยค่อนข้างที่จะ เยอะนะคะ แต่ใครอยากลองปลูกเล่นๆก็สนุกดีนะคะลุ้นไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ